ครับสวัสดีครับวันนี้กับผมอาจารย์หมอวิศรุตครับตอนนี้ต้องขอบคุณทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติชาแนลครับที่ให้เกียรติกับผมนั้นมาเป็นอาจารย์สอนโหราศาสตร์ในสมาคมครับผมก็ยินดีมาสอน ให้ศิษย์แก่ศิษยานุศิษย์ครับเพื่อให้สาระรู้ในการเรียนรู้ในการเป็นโหราศาสตร์ก้าวแรก ของการเป็นโหรครับผมนั้นก็จะมาเริ่มต้นสอนกราฟสุริยเทพจักราศี ในพื้นฐานในเบื้องต้นให้กับศิษยานุศิษย์ครับท่านใดสนใจอยากจะมาลงเรียนก็ขอเรียนเชิญลงเรียนได้เลยนะครับสำหรับก้าวแรกของการเป็นโหรครับเรามาทำความเข้าใจถึงวิถีทางโคจรประจำตำแหน่งของดวงอาทิตย์กันก่อนครับซึ่งดวงอาทิตย์นั้นเป็นประธานของดวงดาวสุริยะจักรวาล เรามาทำความเข้าใจวิถีจากสุริยะจักรวาลจักราศีครับเรามาเรียนรู้หาความรู้เกี่ยวกับดาวแต่ละดวงครับในจักรราศีมีดาวเกษตรอยู่ในราศีอะไร ความหมายของดาวแต่ละเกษตรแต่ละราศีครับแล้วก็มีภพต่างๆในจักรราศีเรามาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันเพื่อความเข้าใจในการหาดวงดาวสภาพดวงดาว เมื่อเราทำความเข้าใจครบถ้วนเราก็จะมาทำการหัดฝึกการตั้งดวงชะตาราศีทุกท่านนั้นเมื่อตั้งดวงตาราศีเป็นรู้การตั้งดวง ครบถ้วนก็สามารถที่จะกลายเป็นผู้ที่นักพยากรณ์ ได้บางต้นในพื้นในพื้นดวงได้บ้างแล้วครับแต่เมื่อเราวันนี้เราสอนในจักร ราศีกราฟสุริยเทพ เราก็จะหาดวงดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์นั่นก็เป็น ประธานดวงดาวเราก็เอามาจะเอาหาดวงดาวอาทิตย์มา เพื่อมาหาหาตนุหรือว่าหาตำแหน่งวาสนาของแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละดวงครับเราก็เอามา เอาวันที่เดือนปีเกิดเอามา รวบรวมแล้วเรามาคำนวณหาคุณภาพดาว เมื่อได้คุณภาพดาวเราก็สามารถที่จะใช้คำพยากรณ์หาคุณภาพดาว เรียกว่านำเอามาพยากรณ์ดวงชะตาได้เลยครับแล้วเราสามารถที่จะแก้ดวงชะตาได้เป็นวิชาที่เรียนง่ายแล้วก็ เป็นไหวครับภายในสี่อาทิตย์หนึ่งเดือนก็น่าจะทำความเข้าใจได้เป็นอย่างดีครับเรียกว่ากราฟสุริยเทพนั้นมีคำว่าเทพอยู่ ปิดท้ายรายการนี้เทพก็เราก็จะมาดูคุณภาพดวงดาวแต่ละดวง เพื่อนำเอามาหา คุณภาพเพื่อนำไปแก้ดวงปรับดวงอยู่ในดวงชะตา บางท่านวาสนา วาสนาสูงต่ำเราก็เอาวาสนาวาสนาต่ำเราอาจจะมี มี ดวงของญาติพี่น้องหรือบุตรบริวารนำมาแก้ไขนำมาเสริมดวงเจ้าชะตาอยู่ในดวงนั้นได้เลย เมื่อเรามีสิ่งอะไรดาวที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แต่ดาวแต่ละดวงนั้นในดวงชะตาเราสามารถจับเอาดวงชะตาแต่ละดวงแต่ละราศีนำมาปรับประยุกต์ใช้เรียกว่าปรับวิถีชีวิตในดวงดาวจะเรามาสอนกัน ในห้องเรียนครับท่านใดสนใจอยากเรียนก็ลงมาเรียนได้เลยนะครับเรียกว่าวิชาที่เรียนง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายสามารถที่จะเป็นโหร แล้วก็เป็นนักพยากรณ์ที่โด่งดังได้ครับเป็นวิชาพิเศษครับวิชานี้ก็เพิ่งเริ่มนำมาสอนใน โหราศาสตร์นานาชาติเป็นวิชาแรกครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับครับวันนี้ก็ตอนนี้ก่อนครับสวัสดีครับ